ข้าไม่อยากให้เจ้าแต่งกับฉูเทียนเกอ
ข้าเองก็ไม่อยากแต่ง
ชายหญิงต่ำช้า ในเมื่อพวกเจ้าชอบอยู่ด้วยกันขนาดนั้น ก็อยู่ด้วยกันในนี้ไปชั่วนิรันดร์เถอะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เปิดประตูเปิดประตู
ใครน่ะเปิดประตูนะ
เปิดประตู
มีใครอยู่ไหม
มีคนอยู่หรือเปล่า
เปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตู
จูเฟยเยี่ยน ในที่สุดเจ้าก็ปรากฏตัว
จวินเป่ยเย่
เปิดประตูซะ
ดูเหมือนเป็นเสียงของเป่ยเย่ เป่ยเย่เราอยู่ในนี้เป่ยเย่
องค์ชายสี่
หากข้าไม่ทำล่ะ
ความตายอยู่ตรงหน้ายังปากแข็ง เช่นนั้นวันนี้ก็คิดทั้งบัญชีใหม่บัญชีเก่าพร้อมกันไปเลย
ข้ากับท่าน มีบัญชีอะไรให้คิดกัน
เจ้ากับข้ามีบัญชีอะไรเจ้าไม่รู้เหรอ
เสถูห้าวนาน นัดพบกับนานกงเชียนเชียนตามลำพัง องค์หญิงเถี่ยเหยียนจะแต่งไปยังซีหลิงของข้าหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปแล้วก็
เรื่องมาถึงบัดนี้ เจ้าคงไม่คิดว่าเจ้าจะยังมีชีวิตรอดออกไปหรอกนะ
ที่นี่คือซีหลิง หากข้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่ซีหลิง เสด็จพ่อข้า เขาไม่มีทางปล่อยเรื่องนี้ไปแน่
เจ้าขู่ข้าเลย จับนางซะ
ฆ่าข้าเลยสิ มีฝีมือก็ฆ่าข้าเลย
เจ้านึกว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าตายสบายขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาสิ ในเมื่อท่านไม่ยอมปล่อยข้า เช่นนั้นก็ตายไปพร้อมกัน
เชียนเชียนมาลุกขึ้นเร็ว
เร็วเร็ว ตาม เร็ว เร็ว ตาม
จือฉิง
ชูเทียนเกอ เราเจอกันอีกแล้วนะ
หันจือฉิง ทำไมเจ้าอยู่ที่นี่ได้
คิดไม่ถึงละสิ รีบปล่อยพวกเขาซะ
ถ้าข้าไม่ปล่อยล่ะ หานจือชิง เจ้ากล้าระเบิดกำแพงเมืองของชายแดนซีหลิงเทียนเชวียของเจ้า คิดจะประกาศสงครามกับซีหลิงเหรอ
ประกาศสงครามแล้วจะทำไม กล้าตอบรับหรือไม่
เจ้า เจ้าจะรังแกคนมากไปแล้วนะเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่
ข้าทำอะไร เจ้ากับฉู่เฟยเยี่ยนลักพาตัวข้าอย่างเปิดเผย พวกเจ้าคิดจะทำอะไร อิงจือ
พะยะค่ะ
พาพวกเขาไป
พะยะค่ะ
จับตัวพวกมันซะ ไปเร็ว ยาย ยาย เจ้า หยุด
หากไม่อยากให้กำแพงเมืองระเบิดจนเกลี้ยง ก็ให้ฉู่เฟยเยี่ยนออกมาซะ
เจ้าอยากหานางก็ไปหานานเจ้า หาข้าทำไม
อย่านึกว่าข้าไม่รู้นะ ตอนนี้นางอยู่ที่ซีหลิง หากเจ้ายังไม่ยอมรับ เช่นนั้นข้าก็จะหาตัวนางออกมาเอง